สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็เรามาเจอกันนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความแช่มชื่นร่มเย็นคิดหวังสิ่งใดจะสอบอะไรก็ขอให้สอบผ่านนะคะต้อนรับปีใหม่เลยปีนี้นะคะ โอเค เรามาว่ากันเรื่องของเรานะคะ เริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเช่นเคยก็คือเริ่มด้วย grammar นะคะตอนเช้าก็จะเป็น grammar แล้วก็ reading นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็น listening นะคะ แล้วก็ writing เหมือนเดิมกับครูก๊อฟนะคะ ใครไปเที่ยวต่างจังหวัดมาบ้างเนี่ย เป็นไงคะ สนุกสนาน ดีไหม แล้วเจอน้ำท่วมปะคะ เจอไหมโอ้ครูเหมยเนี่ยต้องขนของ <laughs> รีบขนของใหญ่เลยช่วงวันนั้นอ่ะวันที่1แจ็คพอตเลยนะคะ ก็แล้วก็วันที่2ก็ขนลงค่ะ <laughs> ขนคืนเดียว แล้วก็แบบได้บริหารตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ปีใหม่ก็อยู่บ้านนะคะ เตรียมเอกสารให้นักเรียนได้มาร่ำเรียนกันวันนี้นะคะ โอเค ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วหวังว่าทุกคนก็จะร่ำเรียนกันอยู่ที่บ้านด้วย หมายความว่าทำการบ้านกันบ้างหรือเปล่าคะ การบ้านอาจารย์ก๊อฟอะค่ะ ได้ทำไหม ถ้าได้ทำแล้วยังไม่ได้ส่งก็ส่งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำเนี่ย ก็เริ่มทำก็น่าจะดีเนาะ เพราะเราเหลือกันเวลากันไม่กี่แบบสัปดาห์แล้วนะคะ เอาล่ะ grammar นะคะ ขอพูดวันนี้นะคะก็คือว่าเหมือนเดิมเข้าสู่สไลด์เดิมๆที่เราเคยคุ้นเคยกันนะคะว่ามี2 part ใช่ไหม part 1ก็คือเป็น part of speech อีก part หนึ่งก็จะเป็น structure นะคะ ได้ยินไหมคะ เสียงไมค์มันอู้อี้ไหม รู้สึกโอเคนะ ถ้ามีปัญหาอะไรบอกได้นะคะ คราวนี้เนี่ย part of speech ที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ถ้าหวังว่าคงจำได้นะคะ ก็คือเรื่อง noun นะคะ pronoun นะคะ adjective verb แล้วก็ adverb จำได้ไหมคะ คราวนี้ noun เนี่ยเป็นตัวหลักมากๆเลยที่ทุกคนควรต้องแม่นนะคะ เพราะว่ามันคือ subject แล้วก็ object ของประโยคที่เราไปเจอใน error identification นะคะ หวังว่าทุกคนควรแม่นแล้วนะ ถ้ายังไม่แม่นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ลองทำดูแล้วก็ทบทวนดูนะคะ ส่วนเรื่อง structure เนี่ยเราก็เรียนเรื่อง tense นะคะไปแล้ว แล้วก็ passive voice นะคะ แล้วก็ subject verb agreement นะคะครูเหมยขอโยกมาจาก part 1 มาเป็น part 2 นะคะ เพราะว่าแน่นอนมันก็เป็น structure ชัดๆตามตัวอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าทุกคนนะคะลองเปิดไปในชีตนะคะ หน้า หน้าที่เท่าไหร่นะแผ่นที่ 2หน้าหลังอะค่ะ นะคะที่เริ่มต้นวันที่ 5 January 2012 นะคะมันจะมีแบบฝึกหัด 8 ข้อนะคะครูเหมยจะให้เวลาทุกคนนะคะลองทำเองมันเป็นเรื่องที่ครูเหมยได้สอนแล้วค่ะเรื่องทั้ง noun pronoun adjective verb adverb tense passive voice มันจะผสมปนเปกันอยู่ 8 ข้อเนี่ยครูเหมยขอให้เวลาทุกคนลองทำดูนะ 10 นาทีนะคะถูกผิดไม่ว่าแต่อย่างน้อยขอให้ทุกคนได้ลองทำได้ลองคิดดูนะคะแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะลองทำดูเลยค่ะ10 นาทีค่ะ เจอยังคะแผ่นที่2นะคะหน้าหลังอะค่ะ หน้าที่มันเขียนว่า grammar in error identification แล้วก็วันที่5นะคะ January แผ่นที่2อะค่ะหน้าหลัง เดี๋ยวนะคะ บางคนยังไม่เจอ อันนี้คือชีตวันนี้ใช่ไหมคะมันจะมีศัพท์เยอะๆเลย เปิดไปนะคะแผ่นที่1ไม่มีอะไรหมายถึงว่ามีแต่ศัพท์ใช่ไหมแผ่นที่2นะคะนี่คือแผ่นที่2แล้วก็พลิกมาหน้าหลังเนี่ยค่ะหน้านี้ค่ะ เจอไหมเอ่ย เนี่ยค่ะมันมีคำว่า review one นะคะ ตรงเนี้ยมันมีทั้งหมด8ข้อนะคะเริ่มต้นด้วย the machinery is poorly designed อะไรเนี่ยนะคะลองทำดูนะคะ8ข้อนะ เห็นประโยคปุ๊บหา subject verb ก่อนเลยนะคะแล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยๆตามสเต็ป subject verb adjective adverb นะคะ ดู tense ดู passive voice นะคะโครงสร้าง subject verb agreement ยังไม่ได้เริ่ม listen ยังไม่ได้เริ่ม สอน แค่ หน้าแรก โอเค พอทำได้ไหมคะ พอทำได้ไหม ยากไหมคะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ กลางๆนะคะ ยังไม่ยากมากนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องเก่าๆที่เราเคยเรียนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า รู้สึกยากมากอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นนะคะ อาจจะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดดูดีๆแล้วจริงๆเนี่ย มันเป็นตาม step ที่ครูเหมยเคยสอนเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาลอง เฉลยกันดูดีกว่านะคะว่าไอ้ที่เราคิดที่เราทำเนี่ยมันโอเคไหม มันถูกไหมนะคะ โอเค ดูข้อแรกก่อนเลยนะคะ The machineries นะคะ poorly designed inevitably led to breakdowns นะคะ which always occur when customers were waiting for delivery นะคะ ประโยคนี้ โอ้โห เฉลยแล้ว มือไปโดนนะคะ ไอตัวไฮไลท์สีม่วงนะคะ มันคือประโยคย่อยใช่ไหมครูเหมยเคยสอนแล้วใช่ไหมคะ มันคือประโยคย่อย ต้องหาประโยคย่อยกับประโยคหลักให้เจอนะคะ คราวนี้ subject อยู่ตรงไหนคะ subject คืออะไรไหนใครบอกให้ครูเหมยชื่นใจหน่อยสิคะ machinery เหรอคะ ผิดค่ะ design ต่างหากล่ะ ใช่ไหมคะ เป็น noun เป็น subject verb อยู่ตรงไหนคะ led to ถูกไหม led เป็นช่องสองแสดงว่ามันเป็น verb ที่ผันได้ verb ที่ผันได้แสดงว่าเป็น verb แท้นะคะ เสร็จคราวนี้ poorly ใครตอบ poorly บ้าง ทำไมถึงผิดคะ เพราะว่าตำแหน่งที่อยู่หน้า noun เนี่ย มันต้องเป็นอะไรคะ มันต้องเป็น adjective แต่ poorly มันเป็น adverb เพราะอะไร ly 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 มักจะต้องเป็น adverb เสมอ เพราะฉะนั้นผิดโดยที่เราไม่ต้องอ่านจบประโยคเลยก็ยังได้นะคะ เห็นไหมใช้เวลาแค่ 2 วินาทีก็รู้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เป็นเทพเทพมากเนี่ยทำแป๊บเดียวก็จะรู้เลยนะคะ คราวนี้มาดูคำศัพท์นิดนึงนะคะ machinery แปลว่าอะไรคะ เกี่ยวกับเครื่องจักรถูกไหม มันเป็น noun นะคะ แต่จำไว้เลยว่าถ้ามี noun แล้วก็ apostrophe อ่ะ ตัวนั้นไม่ใช่ noun หลัก ตัวที่เป็น noun หลักคืออยู่หลัง apostrophe s โอเค คำศัพท์ inevitably นะคะ เป็น ad อะไรคะ adjective หรือ adverb ly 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 adverb แปลว่าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ที่แย่ๆของเกี่ยวกับ machinery เนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะนำไปสู่ breakdowns นะคะ breakdowns ก็คือภาวะที่เครื่องจักรเสีย หยุดชะงักอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง always occur when customers were waiting for delivery ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเสมอเลยนะคะ เมื่อไหร่ เมื่อ ลูกค้าเนี่ย รอการจัดส่งมาอะไรประมาณนี้นะคะ เอาละข้อนั้นข้อแรกผ่านไปไม่ยากเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ To stay warm in cold weather, cold-blooded animals must expose itself to a source of warmth such as direct sunlight นะคะ subject อยู่ไหนคะ ดังๆเลยค่ะ animals นะคะ ถูกต้องค่ะ แล้ว verb อยู่ตรงไหนคะ must expose นะคะ อะไรผิดคะข้อนี้ Itself ถูกไหม เพราะอะไรคะ itself มันไม่ถูกเพราะว่า animals ใช่ไหม เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นมันไม่ match กันนะ อันนี้เขาก็ test เรื่องอะไร เรื่อง pronoun นะคะคุณนักเรียนก็ต้องรู้ว่า itself มันใช้กับสรรพนามตัวเดียวนะคะ แต่อันนี้ animals หลายตัวต้องใช้อะไรคะ themselves นะคะ มันเป็น reflexive pronoun อันนี้ครูเหมย เคยสอนแล้วนะคะ To stay warm ดูคำว่า to stay warm นิดนึงนะคะ stay เป็น verb นะคะ พอเอา to มาไว้หน้า verb เนี่ย จะกลายเป็นการนะคะ การที่จะ อยู่ได้อย่างอบอุ่นนะคะ ในอากาศหนาวเนี่ย สัตว์เลือดเย็นจะต้อง expose ก็คืออะไร เอาตัวเองเนี่ยไปสัมผัสหรือว่าไปให้มันโดน ให้โดน sunlight ประมาณนี้นะคะ direct ถูกอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น adjective ที่ขยาย sunlight นะคะ มันไม่ใช่ lily ก็ถูกอยู่แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ Naomi นะคะ ใครก็ไม่รู้อะนะคะ A Japanese explorer นะคะ travel lonely to the North Pole on foot and by dog sleigh นะคะ ข้อนี้นะ ครูเหมยคิดว่ายากขึ้นมานิดนึง ยากกว่าข้อ 2 ข้อแรกๆเมื่อกี้นะคะ ใน subject อยู่ไหนคะ คือใครคะ subject คือ Naomi เนี่ยแหละใช่ไหมคะ ไอสิ่งที่อยู่ระหว่างคอมมาไม่ต้องไปสนใจมัน มันเป็นสิ่งเพ้อเจ้อที่เราสามารถตัดได้ verb อยู่ไหนคะ travel นะคะ คราวนี้อะไรผิดล่ะถ้างั้น อะไรน่าจะผิด ข้อนี้ดูเหมือนเขาจะหลอกนิดนึง ฮะ on foot น่าจะถูกปะ ใครครูเหมยยังไม่เคยสอนเรื่อง preposition นะคะ แต่ถ้าใครเคยจำได้สมัยเด็กๆ เคยท่องว่า I go to by plane, by train, by bus แต่ on foot ถูกอยู่แล้ว on foot ก็คือเดินทางเท้า and by dog sled นะคะ dog sled ก็คือไอ้สุนัขเลื่อนอะสุนัขลากเลื่อนอะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผิดมีตัวเดียวคือ lonely นะคะ ทำไมผิดอ่ะ จริงๆ ly มันน่าจะเป็น adjective ไอ้ adverb ใช่ไหม ขยาย travel น่าจะถูกปะแต่ที่มันผิดเพราะอะไรคะ เพราะความหมายมันไม่ได้ lonely เนี่ยมันแปลว่ารู้สึกแบบโดดเดี่ยวเหงาเซ็ง แต่ในที่นี้เนี่ยตำแหน่งตรงนี้เขาไม่ได้ต้องการว่าเหงาเซ็งโดดเดี่ยว เขาต้องการว่า travel alone คือไปแบบท่องเที่ยวด้วยตัวคนเดียวลำพังอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้โดดเดี่ยวก็ได้ชอบซะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น lonely กับ alone น่ะจะใช้ต่างกัน อันนี้เขา test คำศัพท์เราหน่อยนึงนะคะ มันเป็น adverb ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกความหมาย ในที่นี้ก็คือต้องเป็น alone โอเค ต่อไปข้อถัดไปนะคะ mining engineers นะคะ ascertain how to get minerals out of the earth efficiency and without undue risk. Subject คือ engineers verb คือ ascertain นะคะ ascertain แปลว่าทำให้มั่นใจนะคะ ไม่ต้องเติม s verb ถูกอยู่แล้ว เพราะว่า engineers เป็นพหูพจน์ โอเค match กัน เพราะฉะนั้น engineer ผ่านไปไม่ผิด คราวนี้อะไรผิดนะ out of the earth efficiency หรือ undue คะ คิดว่าอะไรเอ่ย undue เหรอ บางคนบอกนะคะ undue แปลว่า undue risk นะคะ เป็น adjective ถูกอยู่แล้วนะคะ เคยได้ยินไหมdue อ่ะ เป็นแปลว่าถึงกำหนดอ่ะ ถูกไหม undue ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้เป็น risk เป็นความเสี่ยงที่ไม่ได้แบบกำหนดไว้อะเป็นอะไรที่เข้ามาโดยฉับพลัน โดย accident อะไรประมาณนี้นะคะ undue risk ถูกอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ผิดข้อนี้ดูดีๆนะ มันคือ efficiency ต่างหากล่ะ efficiency เป็นคำอะไรคะ noun ถูกไหม แต่ตำแหน่งที่เราต้องการตรงนี้นี่มันใช่ noun ไหมเอ่ย ต้องเป็น ad อะไรคะ ad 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 efficiently ต่างหากล่ะนะคะ ต้องเป็น adverb เพราะว่ามันขยาย get out of the earth efficiently นะคะ มันขยาย get out of อะนะคะ ก็คือเอาออกมา เอา mineral ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ไอ้อย่างมีประสิทธิภาพก็เลยต้องเป็น adverb นะคะ โอเคไหม ข้อนี้ตอบ efficiency นะคะ อ้าว ข้อต่อไปนะคะ The chairman นะคะ address the employees four times a year to explain developments that may affect the company's future and to encourage the employees in their work. ข้อนี้ไม่ยากเลยง่ายมาก 2 วินาทีตอบได้ ตอบอะไรคะ ตอบเลยคะ ฮะ อย่าตอบกับตัวเองค่ะ ให้ครูเหมยได้ยินด้วยฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลองดูดีๆ2 วินาทีตอบเลย ฮะอ่ะ subject คืออะไรคะ subject อะไรคะ chairman chairman แปลว่าอะไรเอ่ย ประธานถูกไหม คนที่คุมเก้าอี้อ่ะคุมบังเหียนใช่ไหม verb อยู่ไหนเอ่ย address แปลว่าอะไร address แปลว่าเหมือนกับแจ้งหรือประกาศอะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน match กันไหม subject verb agreement ไหมคะ ไม่ agree เพราะฉะนั้นตอบเลยเลยคะ address โดยที่ไม่ต้องดู choice อื่นเลย เพราะอะไรเอ่ย เพราะ address จริงๆ มันต้องเติม es ด้วยนะคะ เพราะ subject เป็นเอกพจน์ นะข้อนี้ง่ายสุดๆเลยนะคะเอานี้ตัวไฮไลท์ครูเหมยก็ใส่เข้าไปเพื่อให้เห็นว่ามันคือประโยคย่อยที่ขยาย developments โอเค ซึ่งมันก็โอเค developments โอเค employees นะคะ ที่เขานักเรียนเข้ามาค่ะ โอเคนะ ต่อไป ข้อถัดไป in 1920 นะคะ presidential candidate Warren Harding นะคะ coined the word normalcy นะคะ to express social and economic conditions they promised the nation. ประโยคยาวหน่อยนะคะ subject อยู่ไหน Candidate ถูกไหม presidential candidate ก็คือคนที่ยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ แต่เป็นเหมือนคล้ายๆว่าผู้ที่ว่าคัดเลือกแข่งขันกันผู้ลงสมัครนะคะ ที่ชื่อ Warren อะไรนี่แหละ coin the word normalcy เห็นไหมเขามี quote ด้วย แสดงว่า normalcy เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ใช้กันแพร่หลายทั่วไปธรรมดา มันเป็น quote เพราะว่ามันใช้เฉพาะเจาะจงกับเฉพาะเหตุการณ์นั้นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ verb อยู่ตรงไหนอะคะ coin เติม ed น่าจะถูกอยู่แล้ว เพราะมันปี 1920 จบไปแล้วนะคะ ผ่านไป to express ก็น่าจะถูกอะเพราะว่า coin อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เปิดเผยหรือเผยแพร่อะไร conditions เผยแพร่ condition ก็คือเผยแพร่สภาวะเกี่ยวกับทางเศรษฐกิจและสังคม นะคะ แล้ว they อะไรนี่มาจากไหนนะ they คือใครอ่ะ เขาพูดถึงใครเป็นกลุ่มคนไหมพูดถึง people ไหมหรือว่าพูดถึง persons อะไรหลาย ๆ คนป่ะคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละค่ะที่ผิด ถูกไหมคะ เพราะว่า they เนี่ย จริง ๆ มันควรต้องเป็นอะไรคะ he เพราะว่ามันคือตัว Warren Harding นั่นแหละที่เขาสัญญากับประเทศชาติของเขานะคะ โอเคนะ ดูออก ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป often called fathers of the blues นะคะ Handy อะไรคนเนี้ย he helped establish and develop the musical genre known as the blues นะคะ blues เนี่ยนะคะ ใครเคยคุ้นเคยบ้างไหมมันเป็นแนวดนตรีนะคะ music เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรแจ๊สบ้างบลูบ้างอะไรพวกเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็น kind of music นะคะ subject คืออะไรคะ ดูให้ออก subject คืออะไร ขึ้นต้นด้วย often often นี่ไม่ใช่ noun เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ subject แน่นอนไอตัวที่อยู่ในคอมมาตรงนั้นอะหน้าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ subject แน่นอน เพราะฉะนั้น subject คือตัวถัดมาค่ะ คือ handy นะคะ มี subject แล้วทำไมต้องมี pronoun อีก คือมี noun แล้วทำไมต้องมี pronoun อีก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือตอบ he มันไม่ควรมีนะคะ ตัวไฮไลท์เช่นเดิมนะคะ ก็คือประโยคย่อยนะคะ ที่ขยายประโยคหลักนะคะ handy ต้องเป็น help ทันทีเลย he ตัดไปนะคะ help เติม ed ถูกอยู่แล้วนะคะ เพราะอันนี้เขาพูดถึง อดีตอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคไหม ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ <clears throat> Large doses of vitamins have been used successful to treat some forms of mental illness. ข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ฮะยังไงคะ subject คืออะไรคะ Large dose ใช่ไหม dose เขียนผิดค่ะ ขอโทษด้วย <laughs> นะคะ Have been used successful ผิดไหม แหม่งแม่งไหมต้องเป็น successfully เพราะมันขยาย use นะคะ been used นะคะ doses เขียนผิดนะคะ มันต้องนะคะ โอเค 8 ข้อนะคะ นี่คือรีวิวทบทวนในสิ่งที่เรียนมาแล้ว ไหนใครได้เต็ม 8 บ้าง ใครได้สัก 7อยากรู้จังเลยได้มากสุดเท่าไหร่ 7ไหนขอยกมือให้ชื่นใจหน่อย 6 6มีไหม จริงเหรอไม่มีเหรอ 5 5โอ้เขายังชั่วหน่อยนะคะ 5 เต็ม 8 ก็ยังถือว่าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ 70% 60%นะ ผ่านแล้ว โอเคดีมากค่ะ นั่นคือเรื่องเก่านะคะ คราวนี้เนี่ย มาดูเรื่องใหม่ของวันนี้ดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ มี 3 เรื่องใหญ่ๆนะคะ preposition conjunction และ clause นะคะ เห็นสังเกตไหมในชีตเนี่ยครูเหมยให้ list ของคำศัพท์ ทั้งสองแผ่นนะสองแผ่นแรกก็คือ 3 หน้าแรกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย preposition กับ conjunction จริงๆ preposition อ่ะมันอยู่ในทั้ง verb ในทั้ง adjective ในทั้ง noun เยอะไปหมดเลย แล้วมันเป็นตัวที่ใช้เยอะมากๆ เวลาเอาไปผสมกับคำอื่น มันก็จะทำให้คำอื่นเนี่ยไอ้คำนั้นอ่ะเปลี่ยนความหมายไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี list ของคำศัพท์ที่ทุกคนควรต้องรู้นะคะครูเหมยไม่อยากจะบอกเหมือนเด็กนักเรียนแบบสมัยมัธยมที่ว่าท่องนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอมาท่องกับฉัน ฉันจะให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ขอให้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลถูกไหมเพราะเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะที่แบบตัวใครตัวมันอะความรับผิดชอบของตัวเองอะที่ถ้าคุณอยากได้เยอะคุณก็ควรที่จะต้องรู้ให้หมด เพราะคุณไม่รู้นี่ว่าข้อสอบมันจะออกอะไรมาบ้างนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาใช้กันในชีวิตประจำวันจริงๆ แล้วก็มันเป็น list ของ phrasal verb อย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะเราใช้ในชีวิตประจำวันแบบ conversation เยอะๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวครูเหมยจะชี้แจงให้ดูว่าใน list มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไฮไลท์คำเด่นๆที่เจอบ่อยๆ โอเคไหม แต่ว่าเรามาว่ากันก่อนว่า preposition เนี่ยนะคะความรู้พื้นฐานทั่วไปของ preposition คืออะไรนะคะ ภาษาไทยคำ preposition ก็คือคำบุพบทนะคะครูเหมยฟังคำบุพบทครูเหมยยังแปลไม่ค่อยออกเลยตกลงบุพบทมันคืออะไร แล้วก็มันนึกไม่ออกอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำว่า preposition เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ ก็คือคำเชื่อมอ่ะ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคำนามและคำอื่นๆนะคะ มันมีสถานะคล้ายๆกับ conjunction โอเคไหมแต่ preposition เนี่ยมันเหมือนกับตัวมันเล็กกว่านะคะ แล้วมันเป็นเชื่อมคำกับคำ มันไม่เหมือน conjunction ตรงที่ว่า conjunction มันเชื่อมเหมือนกัน มันอาจจะเชื่อมคำกับคำหรือเชื่อมคำกับประโยคก็ได้นะคะ อันนั้น conjunction เดี๋ยวเราจะค่อยเรียนกันนะคะ preposition เนี่ยจริงๆมี 3 กลุ่มนะคะครูเหมยขอแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ที่จะเสนอให้นักเรียนวันนี้นะคะ ก็คือกลุ่มพื้นฐานนะคะ อันที่ 2 ก็คือกลุ่มที่อยู่ใน verb ก็คือใช้กับ verb เยอะเลยมีใน list นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ใช้กับ adjective นะคะ มาดูอ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทุกคนนะคะไปเจอ preposition เนี่ยในข้อสอบ error identification นะในประโยคอะค่ะ ทุกคนควรสังเกตดูว่าหลัง preposition เนี่ย 99% จะเป็นคำนาม ซึ่งคำนามในที่นี้อาจจะเป็นนามแบบนามเฉพาะหรือนามทั่วไปที่เรารู้จักกัน หรืออาจจะเป็น verb ing ก็ได้ หรืออาจจะเป็น verb infinitive with to ก็ได้ ซึ่งไอ้ verb in ing กับ verb infinitive with to มันก็คือคำนามอะที่แปล